ผมทรงนี้สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีทักษะในการถักเปียเลยก็ทำได้ค่ะ ไปชมวิธีทำกันเลยนะคะ
อุปกรณ์ที่จะต้องใช้ในการทำผมทรงนี้ก็มีแค่หวีหางนะคะ แล้วก็ยางมัดผมเส้นเล็กค่ะ
ขั้นตอนในการทำผม หวีผมให้เรียบ จากนั้นแบ่งผมด้านข้าง มารวบมาข้างหลัง มัดรวมกัน พอมัดเสร็จแล้วแบ่งผมด้านล่างที่เหลือออกครึ่งหนึ่ง แล้วรวบผมทั้งสองช่อขึ้นมาด้านบน มัดรวมกันอีกทีพอมัดเสร็จแล้วจากนั้นรวบผมทั้งสองช่อลงข้างล่างแล้วมัดข้างล่างใต้ผม จากนั้นแบ่งผมช่อบนออกครึ่งหนึ่งแล้วก็พันลงข้างล่างแล้วใช้ยางมัดอีกทีเราจะทำแบบนี้จนสุดความยาวของผมหรือตามที่เราต้องการพอได้แล้วจากนั้นเราจะดึงผมด้านข้างที่เรามัดแต่ละช่อออกให้กระจายตัวออกแบบนี้ให้สวยงามสำหรับผมทรงนี้คนที่ถักเปียไม่เป็นลองทำทรงนี้ดูนะคะ เก๋ไม่แพ้เปียเลยค่ะ สำหรับทรงผมนี้นัทหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นๆนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Nat Beauty เป็นกำลังใจให้นัทด้วยค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ